ก็แล้วจะเป็นไปได้ไหมเธอเรียกฉันว่าสามีก็เอานะไม่ต้องอายมาเรียกอย่างที่ว่าสามีและฉันจะเรียกคนเดียวว่าเมียจ้าเมียจ้าเรียกแค่เธอคนเดียวว่าเมียจ้าเมียจ้ามีเพียงแค่เธอกับฉันมีเราสองคนเท่านั้นก็แม้วันละคืนพรุ่งนี้จะดูโหดร้ายสักเท่าไรขอให้เธอมั่นใจและกุมมือฉันไว้เพราะเราสองคนจะผ่านมันไปด้วยกันเราสองคนเธอรักกันจริงแล้วเธอไม่ต้องเขินอายแค่เอื้อมมือมาและชูนิ้วนางข้างซ้ายแค่อยากจะรู้ว่าเธอจะเดินกับฉันไหมเพราะมีแค่เธอคนเดียวที่ฉันไว้ใจเธอรักกันจริงแล้วเธอไม่ต้องเขินอายแค่เอื้อมมือมาและชูนิ้วนางข้างซ้ายแค่อยากจะรู้ว่าเธอจะเดินกับฉันไหมเพราะมีแค่เธอคนเดียวที่ฉันให้วันไหนที่เธอมั่นใจฉันก็พร้อมเรียกเธอไม่มีวันไหนที่ทำอะไรที่ฉันจะไม่คิดถึงเธอจะพร้อมแล้วไหมที่จะให้เรียกว่าเมียจ้าถึงฉันไม่ค่อยจะดีเท่าไรเธอเรียกได้ไหมสามีคะ
หากใจ
เธอรักกันจริงและเธอไม่ต้องเขินอายแค่เอื้อมมือมาและชูนิ้วนางข้างซ้ายแค่อยากจะรู้ว่าเธอจะเดินกับฉันไหมเพราะมีแค่เธอคนเดียวก็แล้วจะเป็นไปได้ไหมเธอเรียกฉันว่าสามีก็เอานะไม่ต้องอายมาเรียกอย่างที่ว่าสามีและฉันจะเรียกคนเดียวว่าเมียจ้าเมียจ้าเรียกแค่เธอคนเดียวว่าเมียจ้าเมียจ้ามีเพียงแค่เธอกับฉันมีเราสองคนเท่านั้นก็แม้วันละคืนพรุ่งนี้จะดูโหดร้ายสักเท่าไรขอให้เธอมั่นใจและกุมมือฉันไว้เพราะเราสองคนจะผ่านมันไปด้วยกันเราสองคนเธอรักกันจริงแล้วเธอไม่ต้องเขินอายแค่เอื้อมมือมาและชูนิ้วนางข้างซ้ายแค่อยากจะรู้ว่าเธอจะเดินกับฉันไหมเพราะมีแค่เธอคนเดียวที่ฉันไว้ใจเธอรักกันจริงแล้วเธอไม่ต้องเขินอายแค่เอื้อมมือมาและชูนิ้วนางข้างซ้ายแค่อยากจะรู้ว่าเธอจะเดินกับฉันไหมเพราะมีแค่เธอคนเดียวที่ฉันให้วันไหนที่เธอมั่นใจฉันก็พร้อมเรียกเธอไม่มีวันไหนที่ทำอะไรที่ฉันจะไม่คิดถึงเธอจะพร้อมแล้วไหมที่จะให้เรียกว่าเมียจ้าถึงฉันไม่ค่อยจะดีเท่าไรเธอเรียกได้ไหมสามีคะ
ที่ฉัน ให้ใจ หากใจ
เธอรักกันจริงและเธอไม่ต้องเขินอายแค่เอื้อมมือมาและชูนิ้วนางข้างซ้ายแค่อยากจะรู้ว่าเธอจะเดินกับฉันไหมเพราะมีแค่เธอคนเดียวที่ฉันต่อให้เก็บดวงดาวเอามาเรียงร้อยกันหรือจะได้เงินแสนสักกี่ร้อยพันไม่มีอะไรจะทำให้ฉันเปลี่ยนแปลงไม่มีเหตุผลไหนจะทำให้ฉันเปลี่ยนแฟนไม่มีทางฉันยังมั่นคงเสมอ
ให้ใจ
ทั้งใจยังมีแต่เธอ จะอยู่กับเธอและให้นานที่สุดตราบใดที่ยังไม่ตายก็คงไม่มีวันวันไหนที่เธอมั่นใจ่ฉันก็พร้อมเรียกเธอไม่มีวันไหนที่ทำอะไรที่ฉันจะไม่คิดถึงเธอจะพร้อมแล้วไหมที่จะให้เรียกว่าเมียจ้าถึงฉันไม่ค่อยจะดีเท่าไรเธอเรียกได้ไหมสามีคะเพราะฉันนั้นรักเธอคนเดียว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 
หากอยู